ยังจำกันได้ไหมคะกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไปเปิดตัวว่ามาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็เกิดประเด็นตั้งคำถามถึงความเหมาะสมแล้วก็ถึงเรื่องของการที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยย้ายมาทางฝากฝั่งนี้ทีนี้นะคะก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากล่าสุดค่ะอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะแล้วก็คุณวีระสมความคิดปรากฏว่าหอบหลักฐานเอกสารจำนวนมากเลยนะคะไปร้องกับกกต.ให้มีการตรวจสอบนะคะพรรครวมไทยสร้างชาติหลังจากที่มีการจัดอีเวนต์เปิดตัวบิ๊กตู่นะคะซึ่งวันนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยพร้อมด้วยนายวีระสมความคิดนะคะไปยื่นหนังสือให้กับกกต.ไปตรวจสอบหน่อยตรวจสอบกรณีการจัดประชุมใหญ่ของพรรครวมไทยสร้างชาติว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่าโดยอาจารย์สมชัยบอกว่าขอยื่นให้กกต.ตรวจสอบโดยมีหลักฐานเป็นอะไรบ้างเป็นคลิปแปดคลิปนะคะภาพถ่ายสิบเก้าภาพและพยานบุคคลอีกหนึ่งคนซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรครวมไปถึงมีเอกสารคำร้องจำนวนยี่สิบหกหน้าเพื่อขอให้ทางกกต.เนี่ยตรวจสอบในห้าประเด็นโดยประเด็นแรกก็คือการใช้รถหรือยานพาหนะรถบัสหรือรถตู้จำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยคันขนคนข้ามจังหวัดมาฟังการปราศัยในวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาซึ่งในกฎหมายการเลือกตั้งเนี่ยระบุนะระบุว่าการใช้ยานพาหนะคนนะคะขนคนเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเลือกตั้งเนี่ยถือว่ามีความผิดแต่ในประเด็นนี้เนี่ยการขนคนไปฟังปราศัยไม่ได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจนก็เลยต้องนะคะขอไปให้กกต.เนี่ยตรวจสอบวินิจฉัยประเด็นนี้กันหน่อยรวมไปถึงประเด็นอื่นๆนะคะที่อาจารย์สมชัยได้มีการออกมาพูดถึงเดี๋ยวไปฟังเสียงที่อาจารย์สมชัยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวกันค่ะ
ซึ่งประเด็นเกี่ยวกับการใช้รถในการขนคนมาเนี่ย ก็ยังเป็นประเด็นซึ่งก้ำกึ่งนะครับว่าจะผิดหรือไม่ผิด เนื่องจากว่าในกฎหมายเลือกตั้งนั้นเนี่ย มีการกล่าวถึงการใช้ ยานพาหนะ ในการขนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเลือกตั้ง อันนี้ถือว่าเป็นความผิด แต่ในประเด็นเกี่ยวกับการขนคนไปฟังปราศัยนั้นเนี่ยไม่มีการเขียนไว้ชัดเจน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องขอการวินิจฉัยจากกกต.ครับว่ากกต.มีความเห็นในเรื่องราวดังกล่าวนี้อย่างไร เพราะว่าการขนคนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้ประโยชน์ที่สามารถตีเป็นมูลค่าเป็นเงินได้ เพราะว่าการเอาคนจากต่างจังหวัดมากรุงเทพมหานครเนี่ย ผมก็ถือว่าเป็นเหมือนกับการทัศนศึกษาอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับการที่จะสามารถตีเป็นมูลค่าเงินได้ แล้วก็ก็ยังมีความสงสัยอยู่นะครับว่า จะอาจจะมีการจัดเลี้ยงเช่นข้าวกล่องน้ำดื่ม หรือแม้ทั้งการจ่ายค่ายานพาหนะค่าเสียเวลาต่างๆ ในการมาฟังปราศัยหรือไม่ ก็เป็นประเด็นซึ่งกกต.ควรจะต้องไปไต่สวนเพิ่มเติม นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการแจก ก็จะมีสิ่งซึ่งเป็นหลักฐานก็คือว่าเสื้อและก็หมวก นะครับ ซึ่ง หากนับจำนวนที่มีการแจกกันในวันนั้นเนี่ยมีประมาณมากกว่า สี่พัน ชุด เป็นเงินมากกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับ การแจกดังกล่าวเนี่ยแม้ว่าที่ซองของเสื้อเนี่ยจะมีการเขียนว่าทรัพย์สินของพรรคการเมืองใช้ในการประชุมเท่านั้นนะครับ แต่ว่า ในหลังจากการประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไม่มีการเรียกคืน ทุกคนใส่เสื้อใส่หมวกกลับบ้านขึ้นรถนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเรามีหลักฐานของการที่ว่าแจกเอ่อแจกเสื้อแจกหมวกในห้องประชุม แล้วก็ยังมีพยานบุคคลที่พร้อมเป็นพยานยืนยันนะครับว่าเขา ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคนะครับ ได้รับการแจกหมวกแจกเสื้อจริง แล้วก็ไม่มีการเรียกคืน แล้วก็สามารถนำกลับมาได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักฐานพยานบุคคล ข้อกล่าวหาที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของการจัดมหรสพ ในวันนั้นถ้าคนติดตามฟังการถ่ายทอด จากเพจของทางพรรค ก็จะเห็นว่าในช่วงหนึ่งของการในช่วงหนึ่งของการประชุมเนี่ย มีการให้ศิลปินระดับชาตินะครับ ก็คือคุณหรั่งร็อกเคสตราขึ้นมาร้องเพลงจำนวนสามเพลงนะครับ ซึ่งเพลงดังกล่าวเนี่ยแม้ว่าจะไม่เป็นเพลงที่ใช้ในมหรสพ ไม่แม้ว่าจะไม่เป็นเพลงที่ใช้ในการบันเทิง เป็นเพลงเกี่ยวกับพรรคการเมืองพรรคนั้นที่แต่งขึ้นมาก็ตามนะครับ แต่การใช้ศิลปินระดับชาติ มาช่วยในการหาเสียงในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะกระทำได้หรือไม่ เพราะว่าในเชิงของการปฏิบัติเนี่ยเราเคยบอกว่าให้หลีกเลี่ยง แม้กระทั่งการเอาศิลปินมาเดินในการหาเสียงด้วยก็ทำไม่ได้
ค่อนข้างชัดเจน นะครับทางเรานี่ก็จะให้เวลากกต.นะครับ น่าจะไม่เกินหนึ่งเดือน กกต.ต้องมีความชัดเจนนะครับในการวินิจฉัย นะครับข้อร้องเรียนนะครับของพวกเราในวันนี้ ต้องเสร็จ เพราะไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย แต่ถ้ากกต.ยังไม่ดำเนินการอะไรเนี่ยนะครับ เราก็จะดำเนินการ นะครับตามกฎหมายกับ เจ้าหน้าที่กกต.หรือกรรมการกกต.นะครับตามฐานความผิด นะครับอาจจะเข้าข่ายเป็นการ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับไม่เกินหนึ่งเดือน นะครับถ้ากกต.ยังเพิกเฉยไม่ทำอะไรเนี่ยไม่ทำความชัดเจน นะครับเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้นะครับถูกดำเนินคดีแน่นอนครับ
แน่นอนนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ก้อยมีโอกาสได้สัมภาษณ์พูดคุยกับอาจารย์สมชัยนะคะ ก็พูดคุยถึงหลายประเด็นนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัวของพรรครวมไทยสร้างชาติในวันนั้น ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคุณวีระนะคะ ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ย้ำแล้วนะบอกว่าไม่เกินหนึ่งเดือนถ้ากกตเนี่ยยังเพิกเฉยนะไม่ทำอะไรเลย เราจะดำเนินการคดีกับกกต.
นะเรื่องนี้นะถ้าอยากจะท้าทายกฎหมายอยากจะลองก็ขอเชิญผมบอกแล้วว่าไม่เกินหนึ่งเดือนถ้ากกต.อยากลองของก็เอาเลยไปสู้กันในชั้นศาลนี่คือข้อมูลนะที่ทางคุณวีระเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นนี้อยากจะให้กกต.เนี่ยไปตรวจสอบกันหน่อยตรวจสอบกันหน่อยว่าวันที่นะคะมีการเปิดตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมาวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมามีการตั้งประเด็นหลายอย่างการขนคนเข้ามาเรื่องของมหรสพเรื่องของการแจกเสื้อแจกหมวกที่มีมูลค่านะคะเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอการตรวจสอบของกกต.เพิ่มเติมนะคะขณะเดียวกันนะคะเมื่อกี้ทีมงานบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้รายการ The Politics ข่าวบ้านการเมืองจะมีการพูดคุยกับอาจารย์วีระถึงประเด็นนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ค่ะก็เป็นคุณวีระแล้วก็อาจารย์สมชัยนะคะที่ไปร้องกกต.
ค่ะ อืม
นั่นเองนะคะพอพูดถึงนายกนะคะไปดูภารกิจกันหน่อยวันนี้นายกนะเขาแจ้งว่าพร้อมคณะนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดราชบุรีเอ๊ะจังหวัดราชบุรีเราเพิ่งพูดถึงกันไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้มีการตัดนงตัดหน้ากันหรือเปล่าไม่มีนะอันนี้แซวเฉยๆนะคะวันนี้นะสิบเก้ามกราคมเพื่อตรวจเยี่ยมการพัฒนาเศรษฐกิจวัฒนชุมชนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแต่วันก่อนๆเนี่ยบิ๊กป้อมท่านไปมาก่อนแล้วนะแล้วก็ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการลงพื้นที่ตรวจราชการในฐานะนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม ค่ะ
โอ้ยลืมไปคือจะบอกว่าเขาลงไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าเขาลงราชการนะนะอันนั้นอาจจะแบบลงในนามพรรคการเมืองอะไรก็จะอาจจะอีกแบบหนึ่งนะคะรายงานว่าท่านนายกเนี่ยก็ต่อเนื่องเลยนะช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยววันที่สามสิบมกราคมก็เตรียมลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์ขณะที่ในทางการเมืองพลเอกประยุทธ์เตรียมจะลงพื้นที่ในฐานะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
อืม
ก็พรรครทสชเขาวางกำหนดการแล้วพลเอกประยุทธ์ประเดิมลงพื้นที่ในฐานะสมาชิกพรรคเป็นที่แรกที่แรกนะจังหวัดชุมพรที่ผ่านมายังไม่ใช่ที่แรกนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิด จังหวัดชุมพรในวันเสาร์ที่สิบแปดมกราคมนะคะซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ฐานเสียงใหญ่ของนายชุมพล หรือว่าคุณลูกหมีอดีตสสชุมพรที่เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรครทสชไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วชุมพรเนี่ยถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ความหวังที่พรรครทสชต้องการชนะยกจังหวัดทั้งสามเขตเลือกตั้งส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณล่ะท่านรองล่ะในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่เริ่มลงอ่าที่เริ่มลงพื้นที่ตรวจราชการถี่มากขึ้นนี่ไปตั้งจังหวัดหลายค่ะดิฉันก็ขออภัยพร้อมโดยวันที่ยี่สิบมกราคมนี้มีแผนจะลงพื้นที่พิษณุโลกแล้วก็นครสวรรค์นะคะเออนี่นะคะก็เรียกว่าขนานกันไปนะคะ
อืม
การลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์หลังจากสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐลาออกไปอยู่ภูมิใจไทยแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาตินั่นเองนะคะ อ่ะต่อเลยเนาะก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะเรื่องลงพื้นที่เนี่ย
ใช่ค่ะ อ่า
อ่าเดี๋ยวก็รอดูการรายงานข่าวแล้วกันไม่มีอะไรซับซ้อน
ค่ะไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ว่าก็ลงพื้นที่ในพื้นที่เดียวกันหลายคนก็เลยตั้งประเด็นคำถามซะหน่อยหนึ่งทีนี้นะคะไปดูเรื่องของคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยใช่ไหมคุณผู้ชมเรื่องของนโยบายของพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเป็นเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนทีนี้คุณธนกรเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่าเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยเพื่อใช้ในศึกการเลือกตั้งบอกว่าโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี
นะ
ห้าเก้า จนถึงปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นผู้ให้แนวคิดเพื่อยกระดับประสิทธิภาพการจัดสรรสวัสดิการของประเทศในรอบหลายสิบปีโดยการให้เงินช่วยเหลือของภาครัฐตรงไปยังกลุ่มเป้าหมายจนสามารถระบุตัวตนของผู้มีรายได้น้อยได้อย่างแท้จริงพูดง่ายๆก็คือพูดได้ว่าการจัดสรรสวัสดิการสังคมและการให้เงินช่วยเหลือของรัฐในยุคของพลเอกประยุทธ์เนี่ยช่วยแก้ปัญหาความยากจนในสังคมไทยแล้วก็ส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางในสังคมได้อย่างยั่งยืนและหากการเลือกตั้งสมัยหน้านายกได้กลับมาบริหารประเทศอีกครั้งนะคะคุณธนกรบอกว่าเชื่อว่าทุกนโยบายเนี่ยก็จะถูกนำมาคิดเพื่อต่อยอดแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าในปัจจุบันอย่างแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่านายกลุงตู่เนี่ยลุยงานหนักทุกวันย่อมทราบถึงข้อดีในทุกนโยบายแล้วก็พร้อมสานต่อและเพิ่มเติมให้โดนใจประชาชนมากขึ้นนั่นเองนะคะเอาง่ายๆคุณธนกรบอกว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นคนคิดนะคะเรื่องของการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสมัยหน้าพลเอกประยุทธ์ได้เข้ามาบริหารประเทศต่อก็เดี๋ยวเชื่อว่านโยบายต่างๆดีๆก็จะเอาเข้ามานั่นเองก็ว่ากันไปประชาชนเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวว่ากันว่าจะเป็นยังไงใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งที่จะเกิดขึ้นขณะเดียวกันคุณผู้ชมอ้าวเกิดอะไรขึ้นคุณธนกรเองนะคะลาออกจากการเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็นะคะเดี๋ยวจะไปช่วยงานพลเอกประยุทธ์คุณผู้ชมก็เรียกว่าไม่ได้พลิกโผอะไรมากมายนะคะอย่างที่เราทราบกันดีแม้กระทั่งทางด้านของคุณธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยเดินทางไปพักผ่อนที่ประเทศลาวยังไปนะคะขอพงขอพรให้กับพลเอกประยุทธ์นะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีการออกมาออกมาเปิดเผยนะทางด้านของคุณธนกรบอกว่า ตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐมาเนี่ยได้เข้ามาเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของทางพรรคก็ต้องขอขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็หัวหน้าพรรครวมไปถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่มอบโอกาสทางการเมืองให้ก็ได้ทำหน้าที่สสที่ผ่านมาก็ตั้งใจทำหน้าที่รวมไปถึงตำแหน่งต่างๆในสภาอย่างเต็มที่นับว่าเป็นประสบการณ์ทางการเมืองที่สำคัญที่ได้รับจากผู้ใหญ่ของทางพรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไว้วางใจ มอบหมายให้ทำงานในหน้าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันหนึ่งที่เดินมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมือง ก็เลยต้องกลับมาคิดไต่ตรองนะคะ ถึงอุดมการณ์ทางการเมือง แล้วก็ความมุ่งมั่นที่ตัวเองเนี่ยยังทำไม่สำเร็จในวันนี้ก็บอกว่าควรที่จะตัดสินใจไปต่อยังไง ยืนยันว่าแม้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทุ่มเททำงานเต็มที่ยอมรับว่ายังมีอีกหลายเรื่องนะคะที่ต้องทำเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ตอนนี้มองว่ายังมีความรู้ความสามารถที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทำการเมืองนะคะทำงานการเมืองกับพรรคการเมืองไหนที่ทำให้อุดมการณ์และก็ความมุ่งหวังของคุณธนกรนั้นประสบความสำเร็จได้มากที่สุด พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกอ่ะมีพูดถึงพลเอกประยุทธ์ด้วยบอกว่าทำให้บ้านเมืองกลับมาสู่ความสงบบ้านเมืองมีความเจริญก้าวหน้ามีผลงานมากมายจับต้องได้ที่สำคัญพลเอกประยุทธ์มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นประจักษ์ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำที่มีผลงานชัดเจนเป็นรูปธรรมจนนานาชาติเองก็ยอมรับที่สำคัญนะมีความเมตตาความไว้วางใจที่ท่านนายกมอบให้กับผมตลอดมาทำให้วันนี้วันนี้คุณธนกรก็เลยตัดสินใจลาออกจากการเป็นสสพรรคพลังประชารัฐแล้วก็สมาชิกของพรรคเพื่อไปช่วยงานท่านนายกกับพรรครวมไทยสร้างชาติไปรวมงานนะคะกับรวมไทยสร้างชาติสานต่อนโยบายต่างๆที่รัฐบาลดำเนินการเอาไว้เพื่อยกระดับชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะชัดเจนและคุณธนกรลาออกเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมจากการเป็นทั้งสสทั้งสมาชิกพรรคพลังประชารัฐก็ไปซบรวมไทยสร้างชาตินั่นเองนะคะ
ก็ดูไม่ตกอกตกใจนะคะเพราะที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวไปก็จะเห็นว่าคุณธนกรให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่
อืม ค่ะ
ไม่โดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
ทุกๆตำแหน่งอ่ะอืมค่ะ
ในตอนนั้นนะคะก็ไม่ดูแล้วก็เออไม่ไม่น่าตกใจเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ